น้องในกลุ่มนะขอผ่อน เอาสักทีเถอะ แต่ finishing มันสวยนะ
สวัสดีครับ ก็กลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะครับ ก็อยู่กับ Zummy the Cyclist นะฮะ ครั้งนี้เนี่ยจะมาพูดถึงยางจักรยานนั่นเอง คือตัวผมเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าได้รับการสนับสนุนในเรื่องของยางนะครับ จาก Vittoria Thailand นะฮะ ก็ได้ส่งมอบยางเพื่อมาทดลองใช้หรือว่านำมาใช้งานอย่างจริงจัง คือที่ผ่านมาเนี่ยผมก็จะได้รับยางรุ่นใหม่ก็คือ Corsa Pro นะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าพอจะรู้กันหรือเปล่าว่าจริงๆแล้วเนี่ย Corsa Pro มันจะมี Corsa Pro Control อยู่ด้วย ตัวนี้นั่นเอง เห็นไหม เนี่ย Control เนี่ย ก็มีคำว่า Control เข้ามานะครับ จริงๆแล้วมันก็คือตัวท็อปเหมือนCorsa Pro นั่นแหละ แต่ว่าคือคนที่เคยใช้ตัว Control มานะในรุ่นเก่าที่เป็น Corsa นะครับ จะเห็นสังเกตอ่ะมันจะมีลายด้านข้างอ่ะคือเนื้อยางก็จะเป็น cotton 100% เช่นเดียวกับ Corsa Pro นะครับ แต่ว่าที่เขาจะเพิ่มไอตัวที่เป็นแบบลายดอกยางด้านข้างนี้มาเนี่ยมันก็เหมือนกับช่วยการยึดเกาะเหรอถ้าเราแบบ <coughs> พูดกันให้เข้าใจง่ายๆนะ มันคือจริงๆไม่ใช่ว่า Corsa Pro มันยึดเกาะไม่ดีนะครับ มันก็ยึดเกาะดีเช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่าตัวที่เป็น Corsa Pro Control เนี่ยมันเหมือนกับว่าให้สามารถไปได้ทุกสภาพพื้นผิวได้มากกว่าอย่างเช่น สภาพภูมิประเทศที่อาจจะเป็นมีความเป็น gravel มีกรวดมีทรายอะไรแบบเนี้ยแต่ก็ไม่ได้ถึงกับจะลุยโคลนแบบเป็นน้ำขังแล้วแบบจะไม่ลื่นอะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเรียกว่าไงดี สมมุติเราปั่นในเมืองอะแบบกรุงเทพอะนะแบบฝุ่นเยอะๆมีหลุมแบบเป็นร่องอะไรเงี้ยก็ไอตัว Corsa Pro Control เนี่ยก็จะเหมือนกับแบบให้สัมผัสที่มันนุ่มนวลกว่าอะไรประมาณนั้น คือเอาจริงๆผมยังไม่ได้ลองหรอกจะมาบอกว่านุ่มนวลกว่าเนี่ยมันก็กระไรอยู่ แต่เอาเป็นว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใส่กับ ล้อ Niche Atem 4S ขอบ 60 ดูนะครับ ก็เดี๋ยวใส่ก่อนแล้วเดี๋ยวไปลอง แล้วได้ความรู้สึกอะไรยังไงก็จะมาเล่าให้ฟังนะ Corsa Pro Control นะครับ ตอนนี้ผมกำลังไป สนามกอล์ฟบางปู นะครับ แถวแถวบางปูเนี่ยแหละ วันนี้มีแข่ง ชิงแชมป์จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ก็เป็นงานแข่งที่จัดกระทันหันประมาณนึงนะ ก็ วันนี้เอายาง Vittoria Corsa Pro Control นะครับที่พูดถึงไปนะ ยางใหม่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวลอง test ดูว่าเป็นยังไงนะครับกับยาง Vittoria Corsa Pro Control นะครับ วันนี้ไม่ได้เอา GoPro ติดมาด้วยนะ จะไม่มีมุมจากตัวจักรยานนะครับต้องขออภัย
ไปบางแสนมาราธอน
รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 5 รุ่นนี้นะครับ ได้แก่นายภูวดลโคตรพงศ์นะครับ A12 กับเวลา 2 ชั่วโมง 2.2852 วินาที และรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 4 ครับผม นายอำนาจบัวลอย A20 ครับ 2 ชั่วโมง 28.47 วินาที และรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 3 นายสุกิจศรีปอระยะ A17 2 ชั่วโมง 26.26 วินาที รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 2 นายทัชพลทองเกตแก้ว A22 2 ชั่วโมง 26.05 วินาที และแชมป์จักรยานประเภท inline race ประชาชนทั่วไปชาย นายรณกิจมั่นเที่ยง A15 ครับ 2 ชั่วโมง.25 วินาที ขอบพระคุณพี่ๆนักกีฬารุ่นนี้นะครับ เป็นกำลังหลักสำคัญของกีฬาแห่งชาติของเราเลยนะครับ เราจะไปลุยจันทบุรีเกมด้วยกันขอเสียงปรบมือดังๆให้กับรุ่นพี่ด้วยครับผม ขอบคุณครับ ประเภทต่อไปนะครับ inline race เยาวชนชาย
โอเคกลับมาจากการแข่งจักรยานชิงแชมป์จังหวัดสมุทรปราการแล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนักปั่นทุกท่านที่มาร่วมแข่งด้วยกันนะฮะรู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วก็สนุกมากเหนื่อยมากแต่ก็มันดีนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่มาช่วยจัดการแข่งขันนะฮะสมาคมกีฬาจักรยานจังหวัดสมุทรปราการนะครับ มาพูดถึงยาง Corsa Pro Control ยอมรับเลยว่าผมเนี่ยคือนึกไม่ออกเลยว่าจะมารีวิวยังไงดีนะด้วยความที่ว่ายาง Corsa Pro Control เนี่ยนะครับมันก็คือยางตัวท็อปของ Vittoria นั่นแหละแต่เราอาจจะเข้าใจว่าโอเคถ้าเป็นตัวท็อปจริงๆจะเป็น Corsa Pro เฉยๆใช่ไหมแต่ว่า Corsa Pro Control เนี่ยมันก็คือตัวท็อปในระดับเดียวกับ Corsa Pro เหมือนกันคือ feeling ในการปั่นเนี่ยที่ผมไปปั่นเนี่ยนะ ก็ไปใช้แข่งด้วยเนาะ คือจะบอกว่ายังไงดีคือถ้าเราพกเอาความรู้สึกว่า Corsa Pro Control มันเป็นตัวรองไปอ่ะมันก็จะรู้สึกประหลาดใจ ว่าเฮ้ย มันก็ไหลไปได้ดีนี่นา feeling ในการขี่ความนุ่มนวลจาก cotton 100%อะไรแบบเนี้ย มันก็ทำได้ดีเลยนะ มันก็คือความรู้สึกผมอะมันแทบจะไม่ต่างอะไรจากตัว Corsa Pro เลย โอเค คือถ้าเรามาดู ข้อมูลของมันนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูแต่คงไม่ได้อธิบายหมดนะ เพราะว่ามันก็จะเยอะมาก แต่อย่างนึงเนี่ย ถ้าเราไปดูกันที่เรื่องน้ำหนักของยางถ้าเป็นขนาด 28 มิลเหมือนกันคือผมอาจจะใช้เป็นขนาด 28 นะ ตัว Corsa Pro Control เนี่ยมันจะหนักอยู่ที่ 320 กรัมนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัว Corsa Pro เนี่ยมันจะเบากว่านะฮะยางขนาด 28 เนี่ย Corsa Pro จะหนัก 295 คือพอเรามาดูตัวเลขตรงนี้เนี่ย เราก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย Corsa Pro Control มันหนักกว่านี่หว่า คือผมโอเคผมก็ไม่ได้มาชั่งน้ำหนักให้เห็นเป็นตัวเลขนะครับ แต่ผมมาเอายางทั้ง 2 รุ่นนะมาถือ คือพอถือเทียบกันนะว่ากันตรงๆ คือผมไม่รู้สึกเลยว่าไอ้ตัว Corsa Pro Control อะมัน ผมว่ามันก็แทบจะไม่ต่างกันนะ มันอาจจะเป็นความอุปทานของตัวเองก็ได้นะครับ แต่ผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆว่าพอมันมาถือกันแล้วอะ มาลองถือเทียบกัน มันก็ไม่ได้รู้สึกว่าหนักกว่าเท่าไหร่ เอาตรงๆ คือผมไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักอะ ทีนี้ไอ้ feeling การปั่นเนี่ย ถ้าตามที่ Corsa Pro Control ที่ผมบอกอะว่ามันจะมี ลายดอกยางด้านข้างใช่ไหมครับ เขาก็จะบอกว่ามันก็ช่วยในการควบคุมตอนเข้าโค้งได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็สามารถทนทานกับการรั่วซึม ได้ดี คือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างขออนุญาตพูดถึงยางรั่วก่อน บางทีมันก็เป็นเรื่องของโชคเรื่องดวงเข้ามาด้วย นะครับ หรือถ้าอ้างอิงกันตามแบบหลักเหตุและผลน่ะผมรู้สึกว่าถ้าเราไม่ได้ไปลุยทางที่มีหนามมีเจอเข็มทิ่มอะไรอย่างเงี้ย พวกการใช้แรงดันลมยางอะไรแบบนี้ก็มีผลนะครับ อาจจะแบบสูบลมมากเกินไปหรือน้อยเกินไปที่มันจะไม่พอดีกับน้ำหนักของเราหรือ ขอบล้อที่อยากจะให้เติมลมเท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย นะฮะผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้รั่วยากอะไรเลย ความแตกต่าง ก็อย่างที่บอกคือผมคิดอยู่นานเลยคือไม่รู้ว่าจะแบบเปรียบเทียบยังไงดี เพราะว่าผมก็รู้สึกว่าperformance ของมันก็ เอาเป็นว่าความรู้สึกที่เวลาผมไปขี่อะความไหลความพุ่งอะไรแบบนี้ความนุ่มนวลมันก็ ไม่ได้ต่างกัน หรือน้ำหนักของ Corsa Pro Control ที่มากขึ้น ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ย จักรยานของเรามันหนักขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือโอเคถ้ามาดูในเรื่องของ performance ของ Corsa Pro Control เนี่ยมันจะมีที่เขาเขียนไว้นะครับ Performance อันนี้คือจะเทียบกับตัวที่เป็น Corsa Control ตัวเก่าก็คือรุ่นเก่าของ Vittoria จะเป็น Corsa เฉยๆนะ ก็จะเทียบกับตัว Corsa Control ที่เป็นรุ่นเก่านะครับ Speed Rolling Performance ดีขึ้น 2% Puncture Resistance กันรั่วดีขึ้น 19% เลยนะ แต่น้ำหนักเนี่ยน้ำหนักลบ 2% นี่ก็คือแบบอาจจะแบบหนักกว่า ตัว Corsa หนักกว่า Corsa Control เดิม แต่ก็ไม่เยอะนะครับ มันก็แค่ 2% เนี่ยผมขึ้นให้ดูอะถ้าคุณอยากรู้แบบรายละเอียดชัดเจนก็กด pause แล้วก็ดูเอา โอเค ผมสรุปให้ละกันคือผมมองว่าอย่างนี้ ถ้าเราจะปั่นแบบ ถ้าคุณอยากจะเน้นการแข่งขันแบบสุดๆเลย ถ้าคุณแบบมั่นใจว่าทางที่คุณจะไปแข่งอ่ะมันจะเป็นทางราบทางเรียบ แบบไม่ค่อยมีพวก ทางขรุขระหรือเป็นร่องเป็นอะไรแบบเนี้ยนะ ก็ Corsa Pro หรือแบบอยากจะเน้นความเบาอ่ะคุณแบบจะไปทำเวลาในการขึ้นเขาใหญ่ หรือไปไต่เขาแบบอยากทำเวลาดีๆ อยากไปได้เร็วก็ตัว Corsa Pro มันก็จะเบากว่าใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าแบบ อยากจะลุยๆหน่อยทางที่คุณจะไปเนี่ยมันมีความอาจจะมีความ gravel นิดๆมีทรายหน่อยๆ มีร่องมีอะไรบ้าง มีหลุมนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ผมว่า Corsa Pro Control ก็ดี หรือแม้แต่จริงๆไอการปั่นในถนนในกรุงเทพเนี่ยที่เราก็รู้กันอยู่นะครับว่าถนนมันแย่ ผมว่า Corsa Pro Control ก็น่าจะตอบโจทย์นะครับ ในเรื่องของราคาอันนี้ผมก็ขออนุญาตพูดถึงราคาที่เป็นราคาตั้งแล้วกันนะครับ ก็ราคาเนี่ยเส้นละ 3,350 ซึ่งถ้าคุณไปซื้อตามร้านเนี่ยมันก็จะเขาก็จะมีราคาขายนะ ก็แล้วแต่ว่าจะลดกันมากน้อยกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วแต่แต่ละร้านอาจจะไม่เท่ากันนะครับ หรือคุณอาจจะมี contact เป็นสนิทกันอะไรยังไงก็อาจจะได้ลดมากกว่าคนอื่น ก็ลองไปดูกันนะครับ ฟังแล้วดูแล้วก็เอาไปคิดวิเคราะห์ แล้วก็หาในสิ่งที่มันเป็นตัวตนของคุณจริง ๆ ที่คุณชอบนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม